จนได้มีโอกาสมาพบกับ วิตามินบำรุงกระดูกและข้อเบต้าแคลสูตร plus ครับ ซึ่งติดต่อให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ ผมก็เลยขอทดลองทานเองก่อนครับ เพราะไม่อยากให้ใครมาว่าได้ว่าผมหลอกลวง ผมทานเองครับ และเห็นผลจริงครับ ผมทานอยู่ 2 เดือนครับ อาการปวดตามกระดูกและข้อต่างๆ ไม่มีอีกเลยครับ ผมก็เลยมั่นใจให้เบต้าแคลสูตร plus เนี่ยดูแลผมและคนในครอบครัวจนถึงทุกวันนี้ครับ ผมสามารถกลับมาทำงานที่ผมรักได้อย่างมีความสุขครับ อาการเจ็บปวดหลังเวลานั่งอ่านหนังสือนานๆหายไป สามารถนั่งได้นานขึ้นครับ จะขยับไปทางไหนนะครับ ก็ไม่มีอาการเจ็บปวดอีกเลย เดินขึ้นลงบันไดนะครับ ไม่มีอาการเจ็บหัวเข่า ไม่มีเสียงก๊อบแก๊บเวลาขยับ สามารถจะปั่นจักรยานขยับเข่าได้อย่างมั่นใจ ไม่มีอาการเจ็บปวดตามข้อตามกระดูกอีกเลยครับ เมื่อได้ผลดีแบบนี้ผมก็ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้างที่ผมรัก ให้กับคนร่วมงาน ทั้งตากล้องที่ต้องเกรงข้อมือ เกรงแขน เกรงหัวไหล่เป็นประจำนะครับ หรือว่าช่างไฟที่ต้องยกของหนักทั้งวัน หรือว่าช่างแต่งหน้าที่ต้องยืนนานๆเป็นชั่วโมง ถึงแม้พวกเขาจะอายุน้อยกว่าผม อาการอาจจะยังไม่หนักมาก แต่ผมก็แนะนำให้พวกเขาทานเบต้าแคลสูตร plus ตั้งแต่วันนี้ เพราะผมอยากจะให้เขาป้องกันและดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ที่เพิ่งเริ่มมีอาการ ดีกว่าเป็นหนักแล้วค่อยมารักษา เพราะผมมั่นใจว่าถ้าต้องผ่าตัดนี่นะครับ คุณจะเสียเงินมากกว่าวันนี้ที่ทานเบต้าแคลสูตร plus แน่นอนครับ และที่สำคัญยังมีผู้เชี่ยวชาญจากเบต้าแคลคอยสอบถามติดตามผล และดูแลเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ เชื่อผมเถอะครับ อาการปวดเข่า ปวดหลัง ปวดคอ ปวดตามข้อต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถรักษาได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณทานเบต้าแคลสูตร plus ให้ถูกต้องและสม่ำเสมอ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างง่ายๆ สบายๆ อีกครั้งอย่างแน่นอนครับ อย่าปล่อยให้โรคกระดูกและข้อมาทำลายความสุขในชีวิตของเรากันเลยนะครับ รีบรักษาและหาวิธีป้องกันกันเถอะครับ โทรมาปรึกษาเราได้เลยครับ เรารับประกันในคุณภาพและการบริการครับ